สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนเปิดเผยว่าดวงอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตั้งฉากกับพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกของปีโดยดวงอาทิตย์จะตั้งฉากเหนือศีรษะพอดีในวันที่ 26 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 12:16 น.ขณะดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกหากสังเกตวัตถุกลางแดดจะดูเสมือนไร้เงาเนื่องจากเงาของวัตถุจะตกอยู่ใต้วัตถุพอดีไม่มีเงาทอดออกมาทั้งนี้วันดังกล่าวจะเป็นวันที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นปริมาณฝนเมฆอิทธิพลจากมรสุมและความร้อนสะสมเนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนระหว่างแนวละติจูด 5-20 องศาเหนือส่งผลให้ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านใกล้จุดเหนือศีรษะหรือตั้งฉากกับพื้นที่บริเวณต่างๆของไทย 2 ครั้งต่อปีคือช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมและเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนสำหรับดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นที่กรุงเทพมหานครครั้งต่อไปจะตรงกับวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เวลาประมาณ 12:22 น.อย่างไรก็ตามทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนให้ชาวกรุงเทพเตรียมรับมือเนื่องจากอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่และไม่แนะนำให้ไปพิสูจน์มองเงาตั้งฉากในพื้นที่กลางแจ้งเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้